สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเมืองสำหรับเกม Civilization 6 กัน เราอาจสงสัยว่าทำไมเมืองคนอื่นเนี่ยมันโตเร็วกว่าเรา แล้วก็สร้าง unit สร้างทหารเนี่ยออกมาได้เร็วกว่าเรามากๆเลย นั่นก็เพราะว่า tile แต่ละ tile อ่ะมันจะให้จำนวนยิวที่ต่างกัน ซึ่งเงื่อนไขในการตั้งเมืองของตัวผมเองเนี่ยก็จะมีอยู่เล็กน้อยว่าต้องตั้งเมืองตรงไหนให้ติดกับแม่น้ำหรือว่าได้ทับ resource ไปเลยเนี่ย ซึ่งในรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขในการตั้งเมืองของผม ก็จะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ Map Scan ก็คือเราสำรวจแผนที่รอบๆ ก่อนที่จะทำการตั้งเมือง เพื่อเช็คว่ามี resource หรือว่ามี Luxury Resource มีทรัพยากรอะไรให้เราใช้งานบ้าง อันที่ 2 ก็คือ Move Warrior First ก็คือเราใช้ Warrior ของเราเนี่ยในการเปิดแผนที่ช่องถัดๆไปอีกสัก 1-2 ช่องเนี่ยเพื่อดูว่ามันมีจุดอื่นที่น่าสนใจกว่าจุดที่เราเกิดตรงนี้ไหมเพื่อที่จะได้เป็นทางเลือกในการตั้งเมือง อันที่ 3 ก็คือ Fresh Water ก็คือการตั้งเมืองติดน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำทะเลสาบหรือว่าทะเลเนี่ยมันจะช่วยทำให้เมืองของเราเนี่ยมี housing เนี่ยได้มากขึ้น ก็คือสามารถจุประชากรได้มากขึ้น อันที่ 4 ก็คือ Three Tile to Work ก็คือ 3 ช่องแรกที่เราตั้งเมืองเนี่ยมันมี 3 ช่องที่สามารถใช้งานได้หรือเปล่า ก็คืออย่างแรกก็คือต้องมีทรัพยากรเนี่ย4อัน อาจจะเป็น food 2 production 2หรือว่า food 3 production 1เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอันที่ 2 ก็คือต้องมีอาหารอย่างน้อย 2 เพราะว่าถ้าเกิดรอบๆเมืองของเราเนี่ยที่ตั้งไปครั้งแรกเนี่ยมันมีอาหารแค่1หมดเลยเงี้ยจะทำให้เมืองของเราอะโตช้ามากๆเพราะว่าอาหารไม่เพียงพอต่อประชากร จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ Planned Hill ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดเราสามารถตั้งเมืองได้บน Planned Hill เนี่ยจะทำให้เมืองของเราเนี่ยเรียกว่าได้เปรียบสุดๆในช่วงต้นเกม เพราะว่า tile อื่นๆเนี่ยถ้าตามธรรมดาเลยนะแบบไม่ได้ตั้งทับ resource อะไรเนี่ยมันจะให้ก็คือ 2 อาหาร 1 production แต่ถ้าเกิดเราสามารถตั้งบน Planned Hill ได้เนี่ยมันจะให้เมืองของเราเนี่ยเป็น 2 อาหาร 2 production 2 food 2 production เลย อันถัดมาก็คือ resource ถ้าเกิดเราสามารถตั้งเมืองทับ resource ต่างๆ หรือว่าพวก Luxury Resource ได้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบมากยิ่งขึ้น ถัดมาก็คือ Hill Wood แล้วก็ Rainforest อันนี้ขอรวมเลยละกันเพราะว่า 3 อย่างเนี้ยจะช่วยเรื่อง Production ของเราได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะการสร้างเหมืองบน Hill หรือว่าตัดไม้เพื่อเร่ง Production ในช่วงต้นเกมเนี่ยข้อถัดมาก็คือภัยธรรมชาติ เรียกว่าควรจะเป็นข้อควรระวังละกัน เมื่อเรากดเลข 4 หรือว่าคลิกที่ตัว settler เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปน้ำท่วมหรือว่าภูเขาไฟระเบิดเนี่ยพวกนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เราไม่ควรตั้งเมืองในตรงที่สัญลักษณ์เกิด เพราะว่าจะทำให้เมืองเกิดความเสียหาย แล้วก็จะทำให้ประชากรของเราเนี่ยลดลงด้วย และข้อสุดท้ายเราควรที่จะตั้งเมืองให้ได้ใน turn ที่ 1 แล้วก็ turn ที่ 2 หรือว่าแย่สุดๆเนี่ยอย่างน้อยก็คือ turn ที่ 3 เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งตั้งเมืองช้าเท่าไหร่เนี่ย bot หรือว่าคนอื่นจะนำหน้าเราไป 2-3 turn ในช่วงต้นเกม และในช่วงกลางเกมเนี่ยมันก็จะมีผลกับเกมเป็นอย่างมาก เรามาดูตัวอย่างกันเลย อย่างแรกเลยเรากดเลข 4 ก่อนเพื่อดูว่าตรงไหนเนี่ยติดแม่น้ำหรือว่าทะเลบ้าง แล้วก็ดูทรัพยากรรอบๆตัวเรา อย่างอันนี้เนี่ยผมเห็นว่ามี planned hill 2จุดก็คือข้างบน 1 ช่อง แล้วก็ถัดไปอีก 3 ช่อง ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่ตั้งตรงที่เกิดเลย เพราะว่ามันก็ 2 2 นี่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปตั้งเมืองทับไม้เนี่ยไม้จะถูกถอนออก แล้วก็จะเหลือแค่1 production แล้วก็เป็น planned hill เนี่ย base ของมันอ่ะมันคือ2 production อยู่แล้ว แล้วก็ตัว food เนี่ยมันจะเพิ่มจาก1เป็น 2 ทันที แถมถ้าเกิดเราดูจากวงแรกในการตั้งเมืองเนี่ยเราจะได้3 tile ที่สามารถใช้งานได้ทันทีก็คือมี3 food 1 production อยู่2 tile แล้วก็มี2 2อีก1 tile ก็คือ tile ที่เราเกิดตอนแรก แล้วเมื่อเรามาเช็คกับเงื่อนไขที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับเงื่อนไขต่างๆนะซึ่งหมายความว่าจุดตั้งเมืองตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะดีแต่ก็ยังดีไม่สุดเท่าไหร่เพราะว่ารอบๆเนี่ยมันมีไม้แค่4ช่องทำให้เราไม่สามารถตัดไม้เพื่อที่จะเร่ง production ในการสร้าง settler หรือว่าสร้างทหารได้ส่วนเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะครบเลยล่ะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามี wood แล้วก็ rainforest เยอะมากส่วนจุดที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็มี2จุดซึ่งเป็น Plant Hill ทั้งคู่ แล้วถ้าถามว่าควรจะตั้งเมืองตรงไหนดีล่ะ อย่างแรกเราก็เดิน warrior ก่อนเลย แล้วเราก็จะเห็นว่าช่องบนเนี่ยเมืองเราจะติดภูเขาไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราตัดช่องบนไปเนี่ยเราก็จะเหลือแค่ช่องเดียวที่เราสามารถตั้งเมืองได้ ซึ่งเมื่อเราตั้งเมืองแล้วเนี่ยเราจะมี2 tile ที่ใช้งานได้ก็คือ 4-2 แล้วก็ 2-2 ข้างบน และพอเมื่อเมืองเราขยายออกไปเนี่ยมันก็จะมีช่องเพิ่มก็คือช่อง 4-2 ข้างบนขวา มาถึงตัวอย่างที่เราสามารถตั้งเมืองทับพวกทรัพยากรต่างๆได้เลย กรณีนี้เนี่ยเราสามารถตั้งเมืองทับ Geothermal Fissure แล้วเราก็จะได้ Science บวก1หรือว่าเราจะลงเดินมาตั้งเมืองทับ Coffee เราก็จะได้ Culture บวก1แทน แต่ถ้าเกิดดูอย่างกรณีนี้เนี่ยผมว่าเราควรตั้งเมืองตรงนี้เลย เพราะว่าเรามี2 tile ข้างบนเนี่ยที่สามารถใช้งานได้ก็คือ 3 1 แล้วก็ 2 2 แต่ถ้าเกิดเราเดินลงมาเพื่อตั้งทับ Coffee เราจะได้แค่ tile เริ่มต้นที่เราได้ก็คือที่เราเกิดก็คือ 2 1 1 ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อย่างเคสนี้เราก็สามารถตั้งทับจุดแรกได้เลย เพราะว่าตรงที่เราเกิดเนี่ยคือ Plant Hill เราก็จะได้ 2 2 ทันที หรือว่าเราจะเดินขึ้นไปตั้งช่อง fur แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปตั้งช่องนั้นนะ production เราก็จะลดแต่ว่าเราจะได้โกมา1แทน ซึ่งตรงนี้ผมเลือกที่จะตั้งเมืองเลย เพราะว่ามันมี Pantheon อันหนึ่งชื่อว่า Goddess of the Hunt ซึ่งมันจะบวก production 1 food 1เมื่อเราสร้างแคมป์ซึ่ง fur กับ deer เนี่ยมันจะเป็นแคมป์ทั้งคู่ จะทำให้เมืองนี้เราสามารถโตได้เร็วมากยิ่งขึ้น และเคสสุดท้ายจุดเกิดแรกเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างกลางๆ ไม่ดีไม่แย่ ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะเดิน Warrior ก่อน แล้วก็ไปเจอของดีก็คือ Natural Wonder ก็คือ Great Barrier Reef ซึ่งเป็นแนวปะการังของออสเตรเลียเนี่ยซึ่งผมมองว่าไอ้ Natural Wonder เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ อย่างเคสนี้เนี่ยผมมี 2 ทางเลยก็คือตั้งเมืองตรงนี้ก่อน แล้วก็เมืองที่2เนี่ยไปตั้งติดกับ Natural Wonder หรือว่าเราจะเดินเพื่อไปตั้งติดกับ Natural Wonder เลยก็ได้ แต่ว่าเงื่อนไขของการตั้งเมืองก็คือเมืองเนี่ยต้องห่างกันทั้งหมด 3 ช่อง ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าผมตั้งเมืองแรกตรงนี้เนี่ยเมืองที่2ของผมเนี่ยจะต้องตั้งติดกับ Natural Wonder ก็จะเหลือ tile แค่ช่องเดียวก็คือช่องที่บวก3 food ตอนนี้ ซึ่งรอบๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ซึ่งในเคสนี้ผมจะยอมเสีย turn 3 turn ในการเดินแล้วก็ turn ที่ 4 ในการตั้งเมืองซึ่งน่าจะดีกว่าผมว่า และข้อควรระวังเมื่อเราตั้งเมืองติดกับ Natural Wonder แล้วก็คือ บาง tile เนี่ยเราจะส่งคนออกไปทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่บวก food หรือบวก production เลยซึ่งจะทำให้เมืองเราเนี่ยมันไม่โตเพราะว่าเมื่ออาหารไม่เพิ่มเนี่ย population ก็จะไม่เพิ่มหรือว่าถ้าเกิด production มันไม่มีเนี่ยในการผลิต unit ต่างๆ หรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันก็จะช้าตามไปด้วย ซึ่งผมมองว่า food กับ production ในช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปนี้ของผมนะครับ